ครับผม ยางมันรั่วครับ ดู เบนเต็ดเลย นี่ ยางรั่วไม่รู้ไปเหยียบอะไรครับ รั่วจุ๊บหรือเปล่าไม่แน่ใจครับผม รถคันนี้ รื้อทีนึงต้องรื้อออกครับ ถ้าไม่งั้นถอดไม่ได้ครับผมดู สุดยอดอ่ะ อันนี้จะเอาล้อออกครับจะเอาออกยังไง สารพัดช่างครับผม แสงสุดยอดเลย ตั้งยังไงดี นี่โอ้แจ๋ว ถอดล้อก่อน เข็นไปไม่ได้ครับไกล สองล้อโซ่ ไม่มีน้ำมันเลย ยังไงต้องเอาตัวนี้ออกด้วยป่ะเนี่ย จริงๆเขาถอดตัวล่างหรือตัวบนวะ ไม่ใช่ช่างมอไซค์เว้ย เขาน่าจะถอดหมดเลยไหม ถึงจะทำงานง่ายใช่ไหมครับ นี่ ถอดแม่งหมดเลย โอ้แจ๋ว นี่ มาเป็นชิ้นส่วนแล้ว ต้องรื้อทั้งหมดครับนี่ มันต้องเปิดอย่างนี้มันถึงจะมองเห็นโซ่ ไม่กด ไม่ปินหรอก โอ้ย ไม่ใช่ช่างมอไซค์ครับผม ช่างบ้านๆครับ ทำแบบบ้านๆครับผม นะ ออกแล้ว หลุดวะ ต้องถอดตัวไหนก่อน นะทีนี้ไม่อยากออกนะ นะ โหจะใส่เป็นไหมเนี่ย ตายแล้วหลุดออกหมดแล้ว โอ้โห งงเลยทีนี้ หมด โอ้ ยางรั่วทีนึง โอ้ย ต้องถอดออกหมดเลย ดูครับ นี่ ตายแล้ว ขี้เขม่าเต็มเลย ต้องงัดนี่ออก ต้องขึ้นรถ ไป น่าจะจุบขาดจุบรั่วครับผม ทำเองก็พอได้อยู่ครับ แต่ปะนี่ต้องไปให้เขาปะครับผม หาตัวถอดจุบไม่เจอ ถ้า หาตัวถอดจุบเจอ ไม่รู้เอาไว้ไหนครับผม ไม่ใช่ช่างอะแต่มีทุกอย่างครับ แต่ว่าหาไม่เจอครับเจ็บ เจ็บ เจ็บลืมครับผม นานๆ เจ้าของเขาไป เจ้าของเขาทิ้งไว้ให้ใช้ครับผม เจ้าของเขาไปทำงานโรงพยาบาลครับ เขาเอามาทิ้งไว้นี่ให้ใช้ครับผม ไม่รู้เขาจะมาเอาเมื่อไหร่ ไม่ได้ล้างเลย ช่วงนี้ฝนตกครับ ล้างไปแล้วก็ ขี่ไปฝนตกก็เปื้อนอีก ครับผม คลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้ครับผม ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามให้หน่อยนะครับผม ครับช่างบ้านๆก็สวัสดีครับ